สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราห้อง ไอ พี ป ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนบ้านท่าโสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีค่ะ
Hello, my name is Pachanella Paisong. My nickname is Pancake.
Hello, my name is Jananthon Lunkeo. My nickname is Im.
Hello, my name is Thidawan Thovanang. My nickname is Gam.
Hello, my name is ประกายแก้วดีน้อง My nickname is แพร
เรื่องที่หนึ่ง The Part of Flower ส่วนประกอบของดอก
Stamen เกสรตัวผู้
Anther อับเรณู
Filament ก้านเกสรตัวผู้
Petal กลีบดอก
Sepal กลีบเลี้ยง
Pollen tube หลอดละอองเรณู
Pistil เกสรตัวเมีย
Stigma ยอดเกสรตัวเมีย
สไตล์ก้านเกสรเพศเมีย
Ovary รังไข่
Ovule แปลว่าออวุ้น
เรื่องที่สอง Sexual reproduction of flowering plant การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอก
Fertilization การปฏิสนธิ
Egg ไข่
สเปิร์มอสุจิ
Zygote ตัวอ่อน
สาม
Asexual reproduction of flowering plant การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืชดอก
Layering การโน้มกิ่ง
Grafting การทาบกิ่ง
Cutting การปักชำ
Parcourting การตอนกิ่ง
Breeding การปรับปรุงพันธุ์
Reproduction การสืบพันธุ์
External fertilization การปฏิสนธิภายนอก
Such as เช่น
Frog กบ
Toad คางคก
Such horse ม้าน้ำ
Internal fertilization การปฏิสนธิภายนอก
Such as เช่น
Human มนุษย์
Dog สุนัข
Chicken ไก่
เรื่องที่สี่ Animal Life Cycle วงจรชีวิตของสัตว์
Frog
กบ Egg
Tadpole กอด
Young กบรุ่น
Adult กบโตเต็มวัย
เรื่องที่ห้า Invertebrate สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง
Such as เช่น
Insect แมลง
Octopus หมึก
Earthworm ไส้เดือน
Vertebrate สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง
Such as เช่น
Human มนุษย์
Elephant ช้าง
Ostrich นกกระจอกเทศ
เรื่องที่หก Non flowering plant พืชไม่มีดอก
Such as เช่น
Moss
เฟิร์น
Liverwort
Flowering plant พืชมีดอก
Such as เช่น
Orchid กล้วยไม้
Jasmine มะลิ
โลตัส บัว Pressure is the force that add to any surface. ความดันคือแรงที่กระทำต่อพื้นผิวต่างๆ
Friction is the force between a moving object. แรงเสียดทานคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุเคลื่อนที่
เรื่องที่แปด Sound is a vibration. เสียงคือการสั่นสะเทือน
Vibration is the rapid back and forth movement. การสั่นสะเทือนคือการเคลื่อนที่ไปและกลับอย่างรวดเร็ว
Thank you. ขอบคุณที่รับชมพวกเรา